เบิร์ดหิวข้าว วิถีชีวิตบ้านๆกินข้าวแบบสบายๆสไตล์เบิร์ดจับสารพีได้ก็ตักข้าวจ้วงเข้าไปเลย ตักเข้าไปเลย ตักเข้าไป กินไม่ค่อยเยอะหรอก <laughs> โอ้ข้าวสวยเต็มถ้วยแล้วก็หากับข้าวต่อเลย วันนี้เมียกูทำกับข้าวหลายอย่างเลยขี้เกียจยกว่ะตักราดข้าวไปแล้วกันผัดกะเพราเครื่องในตับไปก่อนเลย ไม่ต้องเยอะหรอก พอแล้วมั้ง <laughs> พอเหอะนี่มึงยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย ไม่เผื่อคนข้างหลังเลยเนาะ <laughs> ตามด้วยปีกไก่ทอดอีกสองชิ้น ตู้กับข้าวนี่กูก็ทำเองนะเนี่ย อ้าวขาดไปไม่ได้ไข่ดาว ใส่ผักต้มไปสักนิดนึงเรียบร้อย เดินไปเลยที่ประจำโต๊ะหินอ่อน เบิร์ดกินข้าวลุยกันเลย ไข่แดงเยิ้มๆมีอยู่หน่อยนึงมาเยิ้มแต่ในถ้วยแล้ว อากาศเย็นๆแบบนี้ก็ต้องกินข้าวร้อนๆอือหือขนาดเป่าแล้วเนี่ย <laughs> ตามด้วยผักคะน้าต้ม อือหือ ตามด้วยข้าวติดๆ นี่เลยทีเด็ดปีกไก่ทอด ฉีกเข้าไป กัดเข้าไป อือหือกระดูกดึงออกมา ตามด้วยข้าว <laughs> กระเดือกไม่ลงเลย เดี๋ยวก็มีคนแซวคอยดูนะ โอ้โห พี่แม่งกินข้าวเหมือนพระเลย ตักมาเต็มถ้วยเลย <laughs> ก็แง่แล้วชิบหาย กูก็กินทั้งปาก พระก็กินทั้งปาก <laughs> ขี้เกียจยกกับข้าวมานี่หว่าแม่ง อื้อหือร้อนชิบหาย <laughs> ตามด้วยปีกไก่เลย ความขี้เกียจเนี่ยแม่งดีนะเว้ย ถ้ามึงรู้จักใช้อ่ะ กูขี้เกียจยกกับข้าวมาเยอะๆไง กูก็ตักราดข้าวมาเลย เรียบร้อย เข้าปาก <laughs> อื้อหืออร่อยน้ำตาไหล ผักคะน้าต้มเนี่ยแม่กูปลูกเองนะ ขี้เกียจรดน้ำต้นก็เลยน้อย เป็นไง กินง่าย สุดยอด <laughs> งงอะเดฉลาม สักพักลูกค้าก็เข้ามา อือหือ ลูกค้ากูทาช้าๆมาจากบ้านเลย บอกว่าเมียทาให้ว่างั้น อือหือ เตรียมพร้อม แต่กูยังไม่พร้อมเลย <laughs> เออเออมามาลืมอะไรปะวะเนี่ยช่างมันเถอะลุยเลย ลูกค้าเก่าสักหัวมังกรไว้ที่หน้าอกไหลเลื้อยลงมาตั้งที่แขน วันนี้มาลงสีกูก็เตรียมจะลงมือลูกค้าบอกรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชานะเบิร์ด <laughs> เจ็บตั้งแต่ดอกแรกเลย อันนี้ก็ไม่รู้สินะ <laughs> เสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้มังกรเรื่อยๆนี่โชงหลังโชงหลังกัดตะถ่ายที่แขนนะเนี่ยนี่ไอ้หนุ่มมังกรพันตัวไม่ใช่พันตัวนะแต่พันทั้งตัวเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาแขนอีกข้างหนึ่งว่างั้นข้างนึงยังไม่แล้วยังไม่เสร็จเลย เบิร์ดสักลาย